เปียวนะจับอยู่ในคอกนี้เลย เอามาสวัสดี ไอตัวนี้ผมผมจับถ่ายรูปไปนะตัวนี้จับถ่ายรูปแล้วไอตัวนี้ยังไอตัวนี้รอยมันเล็ก ผมก็กะว่าเก็บไว้ได้ไม่เป็นไรถ้าใครไม่เอาไอ้นี่โลห้าเอง คือมันรอยเล็กอะ่ะ เพราะว่าแม่เล็กมันก็ให้ลูกใหญ่เยอะแยะพอผมเคยทำอยู่เอาแม่เล็กใส่ปุ๊บมันให้ลูกโตก็มีเยอะแล้วสมมติจะให้ลูกเก่งด้วย เอามองสองตัวนี้กันตัวนี้เล็กนะ นี่เป็นพ่อเดียวกันหมดเลยเป็นพ่อรถถังหมดเลยนะ ก็เป็นชุดเดียวกับไอตัวเยียที่ผมเตะลงคลิปไปนี่เป็นชุดเดียวกันหมดอะเป็นพ่อเดียวกันหมดเลย แม่นี้ของดีเลยนะแม่นี้นะอันนี้แม่แม่นี้แม่นี้ก่อนนะ แม่นี้โลเจ็ดโลแปดนะพร้อมไข่ไปได้อีกสองโลนะแม่นี้ นี่เป็นรถรถถังก็ไปใส่เลือดเสือดำเสือดำเสือเว้นแตกมหานครนะเสือฝ้ายนะ นะครับนี่ นี่ ดู สวยไหม นี่ ส่วนตัวนี้ก็พ่อด้วยกันเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นลูกของเยียวิวับเป็นเป็นลูกของนี่เป็นลูกของเก้าเลี้ยวเก้าเลี้ยวก็เป็นสายเลือดเยียวิวับนะ ไม้ขีดไฟนี่นี่มีตัวหนึ่ง เป็นลูกของ เก้าเลี้ยวดูสวยมากนะโลเจ็ดโลแปดเหมือนกันพร้อมไข่จับยาวสองท่อนสวยเลย นี่สองตัวนี้แม่ดำกับแม่นี้นะแม่นี้เล็กไม่ต้องเอาไปเอาแม่นี้นี่ เอาของดีไปทำสาย ชุดนี้เหลี่ยมแข้งครบหมดเลือดนิ่งหัวสูง พัฒนาง่าย ใครอยากได้ทักมาตัวจริงสวยมากๆหางกระดกตั้งเป็นเยี่ยมหมดนะ นี่แนะนำแม่นี้นะนี่สายเลือดมีสายเลือดพิกัพผสมอยู่ด้วยนะแม่มันนะ นี่นี่ แนะนำให้ไวนะถ้าเป็นแม่ดำอย่างนี้นะ แข้งหน้าจะเด้งเด้งเด้งเลยเด้งเสิร์ฟเด้งเสิร์ฟเลยนะโอเคนะเรื่องใจเรื่องใจสองแม่นี้เรื่องใจดีเลยเป็นแม่คัดหมด โอเคนะใครได้สองตัวนี้ทักมา